สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมวิเช่นเคยนะครับ กับ nobodyx กายแสง NuTTy นะครับ วันนี้ดวลเรียลไทม์ ID พี่บัตที่จะขึ้น1,900ในอีก 4 ตานะครับผม แต่ว่าวันนี้ครับพิเศษหน่อยครับ ทีม auto ของผมกะจะไม่ใช้นะครับ ผมจะใช้ นี่ ราชาใต้ดิน ราชาใต้ดินใส่ชุดเดทด้วย พลังโจมตีอีก 5%ผมจะใช้เซต Tank Top บวกราชาใต้ดินประสานกัน เอาเกียโรเกียโรออกทีมไปนะครับผมจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับผม ไปจับคู่แรงกันก่อนเลย ปึ๊บมาตรงนี้เราทำพิธีผ่านไลฟ์นะครับ เพราะฉะนั้นก็มาดูย้อนหลังได้นะครับ ดูย้อนหลังได้นะครับ บรรยากาศสดๆนะครับ บรรยากาศสดๆ บอกเลยว่าตึงจัดๆนะครับผมไม่มีเมคใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าค้นหานานขนาดนี้นะครับผมมาครับ มาครับณจุดๆนี้มาครับ101ท่าน มาตรงนี้เจอ เอ็มบูเอ็มบูมา ปึ๊บไปปึ๊บไปปึ๊บไปตรงนี้ เราจะเอาเกียโรเกียโรออกทีมนะครับ เราจะใช้ราชาใต้ดินมาแทนในทีมนะครับผม มาเขาก็มีแฟลชประกายแสงเช่นกัน แล้วเราอยู่ฝั่งสีฟ้า เกียโรเกียโรออกไป เราราชาใต้ดินมาแทนครับ เดี๋ยวเราดูความบุเขาก็ใช้ราชาใต้ดินเหมือนกัน โอ้โหมันจัดๆแน่นอนครับ ทีมเหมือนกันอย่างนี้ ทีมเหมือนกันอย่างนี้ แฟลชประกายแสงอยู่ตรงนี้ เอายังไงดี ปัดมาตรงนี้แล้วฟินิกแมนไว้ข้างหลังดีกว่า Tank Top Master มาอยู่หลัง อันนี้ดีไหมไม่ดีครับ เดี๋ยว Tank Top Master มาอยู่ตรงนี้แทนแล้วฟินิกแมนวิหกดิ่งเวหาเปิดไปก่อนเลยคาบราชาใต้ดินฝั่งตรงข้ามไปแล้วกันนะครับจังหวะนี้ไปครับ มานะจุดนี้ มาตรงนี้ผมไม่กด auto กด auto ก็ได้ครับ กด auto ไปเลย ตรงนี้มุเกเดริวเซสกิเปิดไปก่อน แล้วก็เอาเมาส์จิ้มไปที่ราชาใต้ดินอย่างนี้ไอ้ราชาทะเลลึกตรงนี้ฮะ เห็นไหมเห็นลูกศรตรงนี้ไหมฮะลูกศรนี้มันบ่งบอกว่าเราจะเล็งแค่ตัวนี้ตัวเดียว นี่ฮะวิหกดิ่งเวหาเปิดไปก่อนเลยครับ จิ้มไปใส่ราชา ทะเลลึกเห็นไหมฮะ มันจิ้มไปก่อนแล้วเดี๋ยวราชาทะเลลึกเขาจะโดนฆ่าไปกินฮะแล้วก็นีกาซานายเปิดมาตรงนี้ครับนี่ฮะติดเผาไหม้กันไปแล้วติดกัดก่อนกันไปครับ นี่แล้วนี่ฮะเซตหย่อ1ทีเซตหย่อ2ทีครับ ตรงนี้ฆ่าไปกินครับ ราชาทะเลลึกเขาโดนฆ่าไปครับ เรียบร้อยแล้วฮะมุเกเตดิเซสกิมาตรงนี้ก็เฉยๆครับผมเฉยๆครับเฉยๆไปครับตรงนี้ แล้วนี่ฮะระเบิดระเบิดระเบิด smash มาก็ไม่มีอะไรครับ เราไม่ได้ติดกัดก่อนครับผมเราไม่ได้ติดกัดก่อนค้างเหรอ ค้างเหรอ ค้างไง ค้างเหรอครับไม่ค้างนะ วิธีค้างเหรอ โทษทีถ้ามันค้างเข้ามาปุ๊บ real time เลยเนี่ยแหละฮะนี่ฮะติดกัดก่อนติดเผาไหม้ติดกัดก่อนติดเผาไหม้ติดกัดก่อนติดเผาไหม้เป็นไงวาเลวาสติลอีกแล้วครับ ตรงนี้ปึ๊บมานี่ฮะยอมแพ้เลยครับ ผมบอกเลยว่ารุนแรงจัดๆจริง ๆ เห็นไหมฮะความโกงของราชาใต้ดิน มันสำแดงพิฤทธิ์ผลแล้วครับไปกันต่อใน turn ที่2นี่ฮะในตาที่2มันค้างแปลกๆมันค้างแป๊บๆอ๋อโดนไวรัสครับผมเครื่องผมโดนไวรัสอยู่ครับเดี๋ยวไปหาวิธีแก้ โอเคขอเซตยอสู่ต่อมาตาที่2เจอ NuTTy X มาเราอยู่ฝั่งสีน้ำเงินโดน NuTTy X แก้ทางแน่นอนครับรีเล่นให้อยู่ครับ ID ของผมเองครับแบนไฟประกายแสงอ้าวแต้ม1,900แล้ว เรียบร้อยครับแบนเกลิวกันชุบดีครับเดี๋ยวต้องเอาราชาใต้ดิน <laughs> ไว้ตัวสุดท้ายราชาใต้ดินไว้ตัวสุดท้ายเพราะฉะนั้น เดี๋ยวนะแย่ละราชาใต้ดินไว้ตัวสุดท้าย ปึ๊บปึ๊บ แทงท็อป นี่เลยเราเอา3ตัวนี้ตัวโกงไปก่อนเลยเฮ้ยเลือกเหมือนกันใจตรงกันมากๆ <laughs> เฮ้ยไว้ใจตรงกันอย่างนี้ไม่เคยเล่น1,900ในตัวนี้ด้วยแล้วเพิ่งมาโอ้โหแย่แล้ว แย่แล้วตรงนี้ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เอาไงล่ะครับเนี่ย เอาไงล่ะครับเนี่ยโอ้โห โอ้โห ฮันแน่ เอ้ยเราลืมไปเลยมี Goketsu ด้วยว่ะ Goketsu แล้วแบง Goketsu ว่ะแกแบง Goketsu <laughs> เอาล่ะเอาล่ะราชาใต้ดินต้องมาราชาใต้ดินต้องมา โอ้ยฉันใช้คิงว่ะได้เปิดก่อนอย่างนี้ ไม่มีคอก็ชนะอย่าทำให้ดู ทำไงดีวะ โอ้ยเราไม่มีฟินิกแมนด้วยนี่ว่ะแย่แล้วตายแล้วตายเลยตายแล้วตายรับไม่กลับมา เอาไงดีอะ วาเลวาสติลเราจะได้ใช้หรือเปล่าไม่น่าได้ใช้นะเนี่ย ไม่น่าได้ใช้ <laughs> น่าจะแพ้ก่อนตุยแล้วตุยแน่ๆอุ้ยใจตรงกันดิ โอ้ยแย่แล้วโดนเขาเปิดก่อนด้วย King Engine มาแล้วไม่มีฟินิกแมนแพ้ครับอย่างเงี้ยแพ้ แพ้โอ้โหแย่แล้วแย่จัดๆให้ดูนะครับว่าผมถ้าไม่มีเกลิวกันชุบ ราชาใต้ดินไม่ควรนำมาใช้นะครับดูนะครับเราโดนเปิดก่อนอย่างนี้เราตุยไปเลยฮะเราตุยไปก่อนอย่างนี้นีกาซานายไปอย่างเงี้ยเราไม่มีตัวรับแรงกระแทกด้วยไปหวานนะเห็นไหมฮะราชาใต้ดิน ไม่มีผลอะไรฮะ <laughs> คอก็ไม่มี แต่เดี๋ยวเอากระบองเหล็กไปฟาดฟันเดี๋ยวกระบองเหล็กไปฟาดฟัน มาแต่โดนอะตอมิกฟันก่อน <laughs> โดนอะตอมิกฟันก่อนเดี๋ยวจังหวะนี้ โดนคิงไล่ตีอีกโอ้โหโดนคิงไล่ตีมาโอ้โหโดนคิงไล่ตีแรงจัดๆตรงนี้ฟันธรรมดามาโอ้โหโดนย่อยยันไม่หมัดเดียวมา กระบองเหล็กครับจะไหวไหมครับลงไปนอนโอ้สแมัชอีกโอ้โหโดนยำเละเลยตรงนี้นี่กาซานายทำให้รู้ว่า เลือกแบบอัลลี่ถูกแล้วครับ <laughs> ตรงนี้ครับเซตหยอมาหนึ่งทีเซตหยอมาสองที ตายไม่เป็นไรบึ้ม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 เฮ้ยบึ้มบึ้มบึ้มเฮ้ย อะไรครับผม กระบองเหล็กครับผม กระบองเหล็กครับผม ชนะเฉย เฮ้ยเฮ้ย you know ก่อนขึ้น1,900ก็ประมาณนี้แหละ เจอไอ้นี่เชิงเทียนระเบิดเจอเชิงเทียนระเบิดเป็นไงเกโลเกโลโอเคประมาณนี้ละกัน6 นาทีไป <laughs> สำหรับคลิปนี้เนาะถ้าชอบยังไงกดไลค์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ราชาทะเลลึกต้องไปก่อนเอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับคลิปหน้าเกรวินตึงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ